อ่าเรามาดูกันต่อเลยนะครับ ที่ข้อที่เท่าไหร่ครับน้อง ข้อที่สิบเก้านะ มันไปช่วยกันก่อนนะน้องนะอันที่หนึ่งแปลว่าอะไรครับ violent violent แปลว่าอะไรครับน้อง violent แปลว่ารุนแรงกระทำรุนแรงนะ ผิดกฎนะผิดกฎอันที่สองแปลว่าอะไรครับ force force แปลว่าอะไร force แปลว่าแรงใช่ไหม force แปลว่าแรง full คืออะไร เยอะใช่ไหมแปลว่าอะไรเต็มไปด้วยแรงนะเยอะมีพลังมากมายนะ ข้อสาม aggressive aggressive แปลว่าหัวรุนแรง ใช้กำลังสี่อะไร exciting exciting มาจากคำว่าอะไรน้อง exciting มาจากคำว่า excite นะครับ excite exciting แปลว่าอะไรแปลว่าน่าตื่นเต้นเห็นมาขนาดนี้ต้องตอบอะไรครับน้อง ต้องตอบข้อเสียแหละ exciting นะตื่นเต้นเพราะอะไรดูดิอาสามอันแรกมันความหมายอะไรความหมายใกล้เคียงกันมาก ทั้ง violent ทั้ง forceful แล้วก็ทั้ง aggressive นะ ก็คืออะไรรุนแรงนะ รุนแรง แรง รุนแรง รุนแรงเหมือนกันนะแปลว่ารุนแรงเหมือนกัน ในขณะที่ exciting นี้ไม่เกี่ยวเลยนะ แปลว่าน่าตื่นเต้นนะข้อนี้ง่ายมากนะ เพราะว่าอะไรมันเป็นศัพท์ง่ายๆเนาะมันเป็นศัพท์ง่ายๆนะน้องเนาะถ้าเกิดน้องเห็นแล้วน้องโอ้โหไม่เห็นง่ายเลยพี่ แปลว่าน้องต้องอะไรครับน้อง แปลว่าน้องภาษาศัพท์ยังไม่แข็งแรงนะ ต้องอะไร ต้องท่องต้องท่องศัพท์มากขึ้นนะครับน้อง อันนี้เป็นคำง่ายๆนะเดี๋ยวเรามาแตกศัพท์กันดีกว่านะ แตกศัพท์เหมือนเดิมที่ที่พี่ชอบแตกศัพท์อะไร ข้อหนึ่งแตกศัพท์ทั้งหมดสองรากนะ คืออะไร คือรากที่มันมีความหมายใกล้เคียงกันกับอีกรากหนึ่งที่มีความหมายแตกต่างกันใช่ปะมาดูกันว่า excite เนี่ย ที่มันจะ exciting เนี่ยนะ มันมีคำอะไรที่อะไร ที่แบบมีความหมายที่ใกล้เคียงกันใช่ไหมครับ มีอะไรบ้างนะมีคำว่าอะไรครับ มี thrill นะ มี exhilarate exhilarate Animate Enliven Stir Move Stimulate Electrify ก็ได้ เห็นมันมีตั้งหลายคำใช่ไหมครับน้อง หรือ arouse ก็ได้นะ arouse excite ว่าตื่นเต้นใช่ไหมโหตื่นเต้นจังเลยอย่างเงี้ยรู้สึกตื่นเต้นหรืออะไรมันน่าตื่นเต้นมาก แล้วพี่ถามว่า thrill แปลว่าอะไร thrill ดูทีวี it's thrilling คืออะไร มันน่าสนุก น่าตื่นเต้นนะ น่าตื่นเต้น แต่อันนี้จะใช้กับพวกฉากแอคชั่นนะ มีส่วนร่วมนะฉากแอคชั่น คือแบบฉากแอคชั่นโหยิงกันสู้รบกันตายห่าไปทีเดียวนะ ตายกันไปฟากเดียว ตายกันไปเลยไปข้างเดียวเนี่ยโห คนดูเป็นไง คนดูรู้สึกตื่นเต้นกับฉากฉากแอคชั่นอย่างเงี้ยใช้คำว่า thrill นะ exhilarate แล้วน้องคืออะไร exhilarate ก็คล้ายๆกันแต่อันนี้จะออกแนวขำๆนิดนึงนะ รู้สึกรู้สึกตื่นเต้นแบบขำๆนะ ตื่นเต้นแบบขำๆ ถ้าเราสังเกตดีจะเห็นว่าอะไร มันจะเหมือนว่ามันมีสองคำมาต่อกันใช่ป่ะ คือคือคำว่าอะไร เหมือนคำผสมอ่ะ คือ ex กับ hilarate hilarate นี่มาจากคำว่าอะไร hilarious hilarious เนี่ยแปลว่าขำๆนะ hilarious แปลว่าโอ้ยมันฮาจังอะไรอย่างเงี้ย มาแบบปนบ้างนะแบบขำๆ exhilarate บอกว่า animate อันนี้คือแบบแบบขำๆเลยนะ ตื่นตาตื่นใจ animate เนี่ยน้องลองใส่น้องลองเติมทำให้มันเป็น noun ดิจะกลายเป็นอะไร animation ใช่ไหม animation แปลว่าอะไร พวกภาพเคลื่อนไหวคือแบบตื่นตาตื่นใจแบบว่า มีความสดใสหายความน่าเบื่อ ไม่มีความน่าเบื่อจำเจอะไรเงี้ย enliven enliven วิธีการจำนะน้องนะศัพท์ก็คือเหมือนกับตื่นตาตื่นใจแหละคืออะไร enlive อะ en บวก live คืออะไรทำให้สดใสนะมีชีวิตชีวา stir แปลว่าอะไร stir เนี่ยแปลว่าคนนะ หรือแปลว่าป่วนก็ได้ เช่น stir the food มีมีหม้ออย่างเงี้ย มีหม้ออาหารอยู่เงี้ย อ่า นี่คือหม้อนะ หม้ออาหาร แล้วก็เอาช้อนไปคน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 น้ำข้างในคืออะไร stir นะ เป็น verb move นี่คืออะไร รู้สึกอะไร ตื้นตันนะ รู้สึกตื้นตัน สำนวนภาษาอังกฤษเนี่ยชอบชอบชอบใช้กันมากเลย I am moved M O V E D หมายความว่าไง สมมติมีพระเอกกับนางเอกใช่ไหมนางเอกพูดโหถ้อยคำที่ซึ้งมากนะ หรือพระเอกที่แบบพูดคำได้ซึ้งมากตัวเองฝ่ายหนึ่งรู้สึกไง รู้สึกตื้นตันใจนะ รู้สึกตื้นตันใจแล้วรู้สึกว่าเออเห็นด้วย สมมติว่าโหพูดซึ้งจนจนแบบจนรักอะจนรู้สึกว่าโหปิ๊งเลยอะไรอย่างเงี้ยจะใช้คำว่า move นะ I am moved คือรู้สึกว่าแบบรู้สึกว่าอะไร รู้สึกว่าแบบมันแบบ มันมีอิทธิพลอะมันทำให้มันทำให้หัวใจฉันเคลื่อนไหวหรือว่าทำให้หัวใจฉันเปลี่ยนความคิดนะ I am moved stimulate แปลว่าอะไร stimulate แปลว่าอะไรครับแปลว่ากระตุ้นนะ stimulate เป็น verb นะ เป็น verb เป็นกริยาแปลว่าการกระตุ้นนะ stimulate แปลว่ากระตุ้น electrify น้องรู้ใช่ไหมว่า electric แปลว่าอะไร แปลว่าไฟฟ้าใช่ป่ะ electrify ก็เหมือนกันนะ แปลว่าอะไร แปลว่าเป็น verb อะ electrify นี่เหมือนกับว่าทำให้อะไร ทำให้เหมือนกับว่าทำให้ตื่นเต้นเหมือนมีไฟฟ้าช็อตอะอึกกึกกึกกึกอะไรอย่างเงี้ย คืออะไร แปลว่าอะไรทำให้ตื่นตัวเหมือนกันนะทำให้กระตุ้นอะแปลว่าแปลว่ากระตุ้นก็ได้ เหมือนไฟฟ้าช็อตอะเหมือนกับบึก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 นะ electrify นะ เหมือน electric แล้วก็ arouse คืออะไร ยั่วยวนนะยั่วยวน แต่อันนี้จะออกแนวเซ็กซ์หน่อยนะอันนี้ออกแนวเซ็กซ์ ออกแนวยั่วยวนอะ เสริมอารมณ์ทางเพศนะ ให้อารมณ์ทางเพศ อะไรอย่างนี้เป็นต้น แล้วอีกความหมายเอ่อไอพวกอ่า excite ใช่ป่ะ ก็ต้องมีอีกคำหนึ่งใช่ไหมที่ต้องแตกใช่ป่ะ คือคำว่าอะไรครับน้อง แตกศัพท์กันอีกคำหนึ่งเนาะ ที่นอกเหนือจาก excite ก็คืออะไร ก็คือแก๊งสามคำที่โจทย์เขาให้มาใช่ไหมก็คือข้อที่ถูกต้องแล้วอยู่ด้วยกันนะ มีอะไรบ้าง มี violent มี forceful แล้วก็มี aggressive ทีนี้มีคำอื่นอีกไหมที่มีความหมายที่ใกล้เคียงกันมากมากกว่านี้นะ มีอะไรบ้าง มี powerful มี sharp มีอะไรอีก มี smart มีอะไร vigorous แล้วก็มีอะไร hefty thunderous นะ มีอีกนะ แต่พี่ขอแปลทีละส่วนส่วนนะ แปลทีละครึ่งครึ่งแล้วกัน เพราะว่า ดูมันเยอะเกินไปแล้วมันแบบมันตูมเดียวนะ คือเรารู้ใช่ไหมว่าอะไร violent forceful aggressive แปลว่าอะไรใช่ป่ะ เพราะพี่เพิ่งบอกไปตะกี้นะ แล้วทีนี้พี่ถามน้องว่า powerful แปลว่าอะไร power คืออะไร แรงคืออะไร power เต็มไปด้วยพลังงานใช่ไหมคืออะไร แรงเยอะนะ แรงเยอะ เต็มไปด้วยพลังงาน sharp เนี่ยอาจจะ sharp เนี่ยอาจจะแบบไม่ค่อยแรงมากนะ แต่อะไร คมนะ อาจจะไม่แรงแต่ฉลาดนะคม smart แปลว่าฉลาด vigorous แปลว่าอะไรครับน้อง vigorous อันนี้เริ่มยากแล้วศัพท์นี้ ตอนนี้เริ่มเข้าสู่โดนแดนนรกแล้วนะ vigorous แปลว่าอะไรครับ แปลว่าแข็งแรงนะ คล่องแคล่วว่องไว แข็งแรงคล่องแคล่ว ว่องไว นะ hefty แปลว่าอะไรครับน้อง hefty อันนี้ก็เป็นศัพท์ที่ยากเหมือนกันนะน้อง คือโซนนี้จะเป็นโซนที่ยากแต่สำคัญมาก เพราะว่าอะไร โจทย์ปีหน้าเขาอาจจะถามก็ได้คือ คือเขาก็คือแน่นอนแหละว่าโจทย์เขาไม่ไปทางอะไร เอาคำเดิมมาออกแน่ๆใช่ไหม แต่เขาจะเอาอะไร อาจจะเอาความหมายที่ใกล้เคียงกันมาออกซ้ำในในรอบถัดไปใช่เปล่า ใช่เปล่าอาจจะออกซ้ำในรอบถัดไป hefty แปลว่าอะไร hefty แปลว่ามีขนาดใหญ่มากขึ้นมานะ ขนาดใหญ่ อันนี้คือในขนาดอย่างเดียวไม่ไม่ใส่แรงเลย ขนาดใหญ่ลูกเดียวเลยนะ ขนาดใหญ่ลูกเดียว แล้วก็มีอะไรอีกมี thunderous thunderous นี่แปลว่าอะไร thunder แปลว่าอะไรครับน้อง thunder thunder แปลว่าสายฟ้าใช่ป่ะ thunderous นี่คืออะไร ดังหรืออะไร หรือเร็ว หรือน่ากลัวนะ เหมือนอะไร เหมือนสายฟ้าฟาด เหมือนฟ้าผ่านะ เหมือนมันเกิดเหตุการณ์ฟ้าผ่าไปไงน่ากลัวทุกคนกรี๊ดใช่ไหม ทุกคนกรี๊ดน่ากลัวไหม ทั้งกลัวทั้งดัง แล้วก็มีแสงใช่ป่ะ thunderous เนี่ยก็คือมีความหมายรวมๆกันนะเกี่ยวกับฟ้าผ่า แต่ใช้ใช้ใช้กับคนนะคือแบบมีแรงมากน่ากลัวมากหรืออะไรอย่างเงี้ย ทีนี้มาดูดีกว่าว่ามีคำอะไรบ้างยังมีหลายคำเลยมี savage มีอะไร ferocious มีอะไรอีก มี fierce มี brutal มี damaging painful lethal deadly fatal แต่พี่ไม่เขียนนะให้น้องจดตามนะตามตามที่พี่พูดเพราะว่าพี่ขี้เกียจเขียนแล้วนะ savage แปลว่าอะไรน้อง น้องหลายคนที่เป็นคอหนังเนี่ยคงจะเคยเห็นแล้วแหละว่ามันว่าในเรื่อง Terminator ในซีรีส์ของเขาเนี่ยนะ จะมีคำว่าอะไร Terminator City Salvation ใช่ไหมคือการทำลายล้างนะ Salvage เนี่ยจะแปลว่าการทำลายล้าง แบบการทำลายเมืองให้อะไรราบเป็นหน้ากลองอะไรอย่างนี้เป็นต้น Savage เนี่ย จึงแปลว่าอย่างนี้ ต่อไป ferocious ferocious แปลว่าอย่างไร ferocious คำนี้เนี่ยน้องบางคนผมเห็นแล้วอะไรวะเนี่ย แปลกจริงๆนะ ferocious คืออะไร คือน่ากลัวมากนะ คือน่ากลัวสุดๆ เลย น่ากลัวสุดๆ น่ากลัวดุร้ายนะ ดูดุร้าย ferocious เนี่ยดูดุร้าย เดี๋ยวพี่ต้องแถมอีกคำหนึ่งพี่พี่พี่เพิ่งนึกออกคืออะไร vicious อันนี้โคตรสำคัญ มีโอกาสออกสูงมาก ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย อ่า สูงมากนะ fierce แปลว่าอะไร fierce หรือ fearful คืออะไร ดุร้าย เช่น เสือดุร้าย แต่นิยมใช้กับอะไร พวกที่มันแบบมีเขี้ยวเยอะๆ เช่น ไอ้พวกเสือ พวกสิงโตอะไรพวกเนี้ย ที่พร้อมจะตะครุบเหยื่อ อย่างเงี้ยคือ fierce ต่อไปคือ brutal brutal แปลว่าอะไร brutal แปลว่าสะบักสะบอม สะบักสะบอมนะ คือเหมือนกับว่า โอ้โห very brutal คือน่าสงสารมากเลยเนี่ย เจอกับศึกหนัก เช่น จับสลากแชมเปี้ยนลีกอย่างเงี้ย แมนยูเจออะไรนะ รอบแรกเจอเชลซี รอบสองเจอลิเวอร์พูล รอบสามเจออาร์เซนอล รอบสี่เจออะไร เจอเรอัลมาดริดอะไรเงี้ย ถือว่าอะไร ถือว่า brutal มาก คือสายนี้หนักว่ะนะน่าสงสารนะ ต่อไป damaging คืออะไร damage แปลว่าอะไร หรือ damage ก็ได้ damage แปลว่าอะไร ความเสียหาย damaging คืออะไร คือมีแนวโน้มว่าจะอะไร ว่าจะให้เกิดความเสียหายนั่นคือน่ากลัวนั่นเองนะ แล้วก็มีคำหนึ่งคือ painful pain แปลว่าอะไร pain แปลว่าความเจ็บปวด painful จึงแปลว่าอะไร น่าเจ็บปวดอย่างยิ่งนักนะ แล้วก็ lethal lethal กับ deadly มีความหมายสองสองคำนี้มีความหมายเหมือนกัน lethal กับ deadly คืออะไร มีอันตรายหรือ มีผลกระทบถึงตาย เช่น she is very deadly หมายความว่าไง ถ้าเกิดเธอมาจู่โจมฉันเนี่ยมีโอกาสตายว่ะ ถึงตายเลยทีเดียวนะ fatal ก็เหมือนกันว่าถึงตายถึงชีวิตนะคำสุดท้ายที่พี่แถมคืออะไร คือ vicious มันแปลว่าอะไรน้องทำไมพี่ถึงแบบเน้นจังเลย Vicious เนี่ยเป็นคำแบบเป็น adjective นะที่แสดงอาการของคนนะ แสดงลักษณะของคนที่อะไร ชั่วร้ายนะ ชั่วร้ายมาก She is very vicious มันเป็นส่วนผสมของสุดยอดแห่งความเลวน้อง คืออะไร ทั้งความคิดเลวๆ ความคิดชั่วๆ แบบแม่มดแม่มดอย่างเงี้ยนะ แล้วก็รวมถึงอะไร รวมถึงแรงอันมหาศาลของ The Hulk อะไรก็ว่าไปนะ รวมพลังหนึ่งรวมพลังสองคำนี้จึงแปลว่าอะไร จึงแปลว่า vicious นะจะใช้คำว่า vicious เนี่ยอธิบายนะสำหรับอะไร คนที่เลวทั้งจิตใจและร่างกายนะ คือพร้อมหมดนะ ก็คือสุดยอดแห่งความเลวนั่นเอง vicious ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับการแตกศัพท์ที่ถือว่าอะไร เยอะไหมน้อง เยอะมากนะน้อง เยอะมาก พี่ว่าเยอะมาก เป็นคำที่พี่คิดว่าพี่อาจจะแตกได้เยอะที่สุดในตั้งแต่พี่เคยสอนมาทีเดียวนะ ก็ต้องจำให้หมดนะครับทุกคำ เพราะว่าคำพวกนี้ก็คือว่าอะไร เป็นคำที่พี่เลือกไปแล้วนะว่ามันอะไร มันไม่ง่ายนะ แต่ก็แน่นอนว่ามันไม่ยากสำหรับน้องจนเกินไป เพราะพี่ก็เป็นห่วงน้องว่าถ้าเกิดน้องพี่ให้เยอะเกินไปเนี่ยบางทีน้องอาจจะรับรับมันไม่ไหวนะ น้องอาจจะรับมันไม่ไหวแล้วสุดท้ายน้องก็จะอะไร น้องก็จะจำไม่ได้ น้องก็จำอะไรไม่ได้เลยสักอย่างใช่ไหมถ้าเกิดมันยากไปน้องก็จำไม่ได้ พี่ก็เลยอะไร เอาที่มันแบบกลางๆ แต่ว่าไม่เยอะจนเกินไปนะ เพราะเดี๋ยวน้องจะเดี๋ยวน้องจะมึนนะครับน้อง โอเค ก็ตอบข้ออะไรครับน้องข้อนี้ ข้อนี้ก็ตอบข้อ อ่า มี evidence มี forceful มี aggressive อีกอันหนึ่งก็ตอบอันนั้นแหละครับนะ เพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าศัพท์อันนี้มันมีความหมายที่อะไร เราเนี่ยก็รู้อยู่แล้วนะว่าศัพท์อันนี้มันมีความหมายใกล้เคียงกันนะครับ โอเค จบผ่านไปข้อหนึ่งแล้ว ต่อไปไปดูต่อเลยที่ข้อ ยี่สิบ ครับ